พระราชินีในรัชกาลที่10คำทำนาย ลำดับที่4ท่านกล่าวว่า คู่ครองจักรพรรดินั่งแผ่นดิน จักเป็นผู้มีบุญและบารมีมาก อาจจะได้นั่งแผ่นดินคู่บารมี วาสนาสูงเด่น และจักเป็นผู้ทั้งปกป้อง และหนุนนำ สมกับวาสนาราชินีสยาม บุญวาสนาจักค่อยเป็นค่อยไป ดั่งดอกไม้ผลิ แต่มิอาจจะเทียบเท่าบุญญาธิการองค์กษัตริย์ พึงต้องหาหนึ่งชีวิต และหนึ่งพืชเพื่อความเป็นสิริมงคล เรื่องที่จะกล่าวนี้ ทำนายเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2495 หลังจากการบรรพราชสมภพ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ บรมขัตติยราชกุมาร มีพระเกจิสายปฏิบัติท่านหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงมากในยุคนั้น เมื่อทราบข่าว ก็ได้มีการทำนายไว้ แต่จะขออธิบายเพียงเรื่อง พระชายาเท่านั้น เพราะท่านบอกว่าเรื่องของการครองราชย์นั้น มีทำนายอยู่แล้ว และคำพูดนี้ มิได้มีเจตนาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพแต่อย่างใด เพียงบอกเล่าต่อๆกันมาตั้งแต่นานแล้ว คำบางคำอาจมีการเปลี่ยนแปลงให้สมพระเกียรติในการใช้คำพูด พระเกจิจึงทำนายว่า จักมีพระชายาทั้งหมด5พระองค์เท่านั้น เพราะว่าเป็นคู่กรรมคู่พระบารมีของพระองค์ท่าน ลำดับที่หนึ่งท่านกล่าวว่า สมพระชาติที่กำเนิด เพราะท่านนี้จักเป็นพระราชวงศ์คงอยู่นาน แม้กาลเวลาจักแปรเปลี่ยนไปสักเท่าใดก็ตาม จักอยู่ด้วยกันระยะหนึ่ง เพราะมีบุญวาสนาทั้งสองพระองค์มีเท่านั้น ลำดับที่สองท่านกล่าวว่า มีบุตรมากแต่บุญวาสนาไม่นำทรง เพราะจักเป็นคนที่รักมากที่สุดในทั้งห้าพระองค์แต่จักโดนกีดกันหลายอย่าง และผลกรรมที่ทำไว้ จะมีบุตร4 คน ลำดับที่3ท่านกล่าวว่า มาที่ไหนกลับไปที่นั้น พระองค์นี้จักมีบุญมาก และวาสนาที่ได้กระทำร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน และจักเป็นพระองค์ที่ทรงเมตตามากที่สุดด้วย ผลบุญนั้น จักได้กลับมาอีกครั้ง ตามบุญและวาสนาในช่วงหนึ่ง ลำดับที่4ท่านกล่าวว่า คู่ครองจักรพรรดินั่งแผ่นดิน จักเป็นผู้มีบุญและบารมีมาก อาจจะได้นั่งแผ่นดินคู่บารมี วาสนาสูงเด่น และจักเป็นผู้ทั้งปกป้องและหนุนนำ สมกับวาสนาราชินีสยาม บุญวาสนาจักค่อยเป็นค่อยไป ดังดอกไม้ผลิแต่ไม่อาจจะเทียบเท่าบุญญาธิการองค์กษัตริย์ พึงต้องหาหนึ่งชีวิตและหนึ่งพืช เพื่อความเป็นสิริมงคล ลำดับที่5ท่านกล่าวว่า ผู้นำศิวิไลจักมาไว้ และไปไว้จนมิทันได้ตั้งตัว เพราะมิอาจจะสู้บุญญาธิการองค์กษัตริย์ พึงต้องหาหนึ่งชีวิตมนุษย์และหนึ่งพืชเพื่อความเจริญเพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับบุคคลที่ห้า อาจมิเกิดก็ได้เพราะมีแต่วาสนาไม่มีบุญบารมี ส่วนลำดับที่สี่และลำดับที่ห้านั้น ท่านอธิบายว่า ถ้ามีสี่ดีอาจจะไม่มีห้าวาสนานำพาให้บรรจบ เพราะสี่และห้า ถือว่าเป็นคู่นั่งแผ่นดิน และท่านกล่าวไว้ว่า เนื่องโดยพระบรมเดชานุภาพและพระบารมีที่สูงส่ง ในการจักเป็นคู่นั่งบารมีนั้น จึงจักต้องมีสิ่งที่เสริมพระชะตา เพื่อให้เป็นการหนุนนำ จึงมีผู้ถามว่าเพราะอะไร หากถามว่าบุญวาสนาและบารมีนั้นมีมาก แต่เพียงไม่อาจจะหมายเทียบเทียมพระบรมเดชานุภาพและพระบารมีที่สูงส่งได้มากนั้น จึงจำเป็นต้องหาสิ่งที่จะกล่าวมานี้ และเป็นการหนุนดวงพระชะตา ทั้งคู่ในด้านความรักให้ยืนยาวและราชาควรเก็บไว้เป็นการหนุนซึ่งพระบารมี ถามว่าสำคัญที่จะต้องหาท่านบอกว่าสำคัญอยู่นะ ท่านจึงอุปมาอุปไมย มงกุฎเพชรเมื่อขาดเพชรไปสักเม็ดหนึ่ง ก็ยังเรียกว่ามงกุฎเพชรแต่ไม่สมบูรณ์ แหวนพลอยเมื่อพลอยหายก็ยังเรียกว่าแหวนฉันใดฉันนั้น สิ่งที่ฉันจะบอกไปนี้ ฉันคงไม่เห็นแล้วคงจะตายก่อนมีบุญได้เห็น จึงขอจักทำนายไว้ว่า หนึ่งชีวิตมนุษย์พึงจักต้องเลี้ยงเหมือนลูกในอุทร ซึ่งอาจจะไม่เกิดขึ้นในเวลานั้น ก็แปลว่าบุญวาสนานั้น ไม่ถึงที่จักเป็นบรมราชินี ลำดับที่4หรือ5พึงต้องหาตามฟ้าลิขิต เด็กผู้ที่เกิดในวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระราชสมภพ และต้องเกิดเดือนที่เป็นเดือนพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และมีนักกษัตริย์ปีจอเป็นที่พึ่ง และมักจะเกิดในเหล่าแห่งธรรม มากกว่าโลกิยะมีสัญลักษณ์ที่นิ้วนางขวาเป็นที่บ่งบอกและมีติ่งตาติดไว้เบื้องซ้าย ถ้าหาได้จักเป็นมงคลยิ่ง แต่จะยอมเป็นลูกในอุทรหรือเปล่านี้ไม่ทราบแน่ และส่วนต้นไม้นั้น พึงกล่าวแตกต่างกัน คือลำดับที่4ให้ปลูกต้นไฟสีสุกพร้อมกับบุคคลที่กล่าวมา ส่วนต้นไม้ลำดับที่5ให้ปลูกต้นโพพร้อมกับคนที่กล่าวมาแล้วนั้น เนื่องจากการทำนายนี้มีมาก่อนแล้ว ทางผู้จัดทำเพียงแค่นำเสนอ ให้เกิดแต่สิ่งดีๆต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นโอกาสเหมาะที่จะนำเสนอเพราะเป็นช่วงที่ว่างจากการมีพระชายา ทั้งนี้มีข้อที่ทำนายผิดอยู่หนึ่งอย่าง คือลำดับที่2บอกว่าจักมีบุตร4คนซึ่งความเป็นจริง และมี1พระองค์กับ4ท่าน ซึ่งเกิดจากคุณสุจารินีวิวัชรวงศ์ บุคคลที่4หรือ5นั้นถ้าสรุปง่ายๆ คือต้องหาเด็กที่เกิดวันที่5สิงหาคมถ้ามี ก็น่าจะประมาณปี 2537 เพราะปี 2537 เป็นปีจอ แต่จะมีลักษณะอย่างที่กล่าวมาหรือเปล่านั้น ต้องรอหาดูก่อนค่ะ ไม่งั้นก็ในปี 2549 คาดว่าช่วงประมาณอายุ เพราะว่าการตามหาแปลว่าต้องเกิดแล้ว คำทำนายเป็นจริงแล้ว เปิดคำพยากรณ์ศาลหลักเมือง คนสงขลา3คนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน คำพยากรณ์ศาลหลักเมืองสงขลา เมื่อครั้งตั้งศาลหลักเมือง เจ้าพ่อหลักเมืองได้พยากรณ์ไว้เป็นสำคัญว่า ในอนาคตการ จะมีคนสงขลา3คนเป็นใหญ่กว่าใครในแผ่นดิน มาถึงเวลานี้ คำพยากรณ์นั้นเป็นจริงแล้วถึง2คน คนสงขลาคนแรก คือเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรซึ่งดำรงตำแหน่ง เป็นถึงผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน และคนถัดมา ก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และมีชื่อเสียงในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตต่อแผ่นดิน จนได้รับความไว้วางพระราชฤทัย ให้เป็นประธานองคมนตรี คงเหลือแต่คนที่สามเท่านั้นว่าจะเป็นผู้ใด แต่ก็เชื่อมั่นว่า น่าจะเป็นจริงตามคำพยากรณ์นั้น และได้แต่ภาวนา ว่าคนสงขลาคนที่สาม ที่จะเป็นใหญ่กว่าใครในแผ่นดินตามคำพยากรณ์ของเจ้าพ่อหลักเมือง จะต้องเป็นคนใหญ่จริงด้วยและดีจริงด้วย หลังตั้งศาลหลักเมืองสงขลาไม่นาน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปสักการะศาลหลักเมืองสงขลา ในวาระที่เสด็จประพาสภาคใต้ และจังหวัดสงขลา จากหนังสือศิษย์สมเด็จ โดยเรื่องวิทยาคม 24 กันยายน 2551 พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เดิมสุธิดาติดใจ เป็นพระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2521 มีพระนามเดิมว่า สุธิดาติดใจ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตรนิเวศศาสตร์บัณฑิตจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เมื่อปีพุทธศักราช 2543 ทรงสมภพที่ตำบลบ้านพรุ ทางไปด่านนอกสะเดา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2562 มีพระราชโองการ ให้สถาปนาพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา พระอัครมเหสี เป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์ แห่งพระราชวงศ์ภายหลัง ที่ได้ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยในวันเดียวกันนั้น มีพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส และสถาปนาสมเด็จพระราชินีณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ต่อมาในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ประกาศสถาปนาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระราชินีสุทิดา ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี